ขนกรดปะเนี่ยขนกรดหรือเปล่า
สวัสดีครับ
อุ้ยสวัสดีครับเอาละ
เอาแล้ว
ผมไม่เก๊กเลย
ผมอนุชาซื้อขายรถหรูนะครับ แล้วพี่จ๊อบ
Rich Man Car
วันนี้มี E 200 Edition E 200นี่คือตัวที่เป็น เบนซินล้วนนะครับ E Class นะครับผมปี 2016 เข้าใหม่นะครับ ไมล์แสนนิดนะครับ สภาพรถสวยมากเลย นะ เดี๋ยวผมพาไปดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ ไปเลย
โอ้โหบล็อกเกอร์นี่หว่า